กินข้าวได้นอนหลับเนี่ย นอนก็หลับกินข้าวก็ได้ไม่คิดอะไรเลย ติดอีข้าวก็หายแล้ว ชำระหมดก็
ขาหายแล้วขาเป็นอะไรคะ
ขาก็ดีขึ้นแล้วเดินได้ทุกวันทุกวัน
ค่ะ ขาเป็นอะไรคะ
ขาทุกวันนี้นั่นเอง
ค่ะ
ก็เดินได้แล้วก็ไม่เป็นไร
ค่ะเมื่อ
เดินได้แล้วก็ดีแล้ว
เมื่อก่อนเป็นอะไรคะขาเป็นอะไรคะ
ขาหัก
ขาหัก
เดินเดินก็หัก
ค่ะ
โครมเลย
หลังจากกินโกโก้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นดีขึ้นทุกวันทุกวัน
ค่ะดีขึ้นแบบไหนบ้างคะ ได้
นอนก็หลับสบาย
ค่ะ
ไม่คิดอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
ติดหนี้เขาก็ชำระหมดแล้ว
ค่ะ
ก็ มีความสุข
ค่ะ
มีเพลงดนตรีก็รำด้วยให้สบายสบายคนแก่
ค่ะ ค่ะ
ไม่คิดอะไรทั้งสิ้นลูกก็โตหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้วกินโกโก้ทุกวันไหมคะ
จานี่หมดแล้ว
ค่ะ
โนโนว่าแมม โนคลายเนี่ยโนมา
ค่ะ
สอง
อันนี้ในโกโก้ในมือทานทุกวันนะคะ
โอ้ออยกินทุกวัน
ค่ะ
ลดบ้าง
ค่ะ
กินบ้างลดบ้างเพราะเพราะทุกวันต้องก็มันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ตรวยนะบ้าน
ค่ะ
อ๋อ เพราะอันนี้หาย หาย